คุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมเรากำลังคุยอยู่กับคุณพรคุณชนิตาแดงวิชัยเจ้าของแบรนด์นพเก้าซึ่งใครๆรู้จักกันดีเมื่อกี้คุณพรเล่าว่ารักษาตัวเอง
ค่ะ
ด้วยวิธีสมุนไพร เป็นไงมั่ง
ดูแลด้วยธรรมชาตินะคะ ก็คือต้มสมุนไพรอะค่ะ
ธรรมชาติ
ทานต้มกินเป็นเวลาค่อนข้างนานนะคะ ด้วยร่างกายที่ดีขึ้น เราก็อยากที่จะมีเวลาลองไปทำอะไรอย่างอื่น หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนนะคะทำเป็นซองชา เอามาปรากฏว่า ซองชาเยอะ ทานกลัวหมดอายุค่ะ ก็เลยเอาไปแจกใส่ถุงไปแจกเพื่อนบ้าน แจกเพื่อน แจกญาติ ปรากฏว่าผ่านไป 3 เดือนหลังจากที่เราทำแจกนะคะ ผลตอบกลับมาคือเขาถามว่าซื้อที่ไหน มันปิ๊งไอเดียมาเลยค่ะคุณตากว่า
ว่าเฮ้ยมันทำธุรกิจได้
ฉันทำขาย <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ก็เลยจากวันนั้นก็ลุยกันมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่นั้นลุยเลย
จนกระทั่งเกิดเป็นแบรนด์นพเก้า
ใช่ค่ะ
คนรู้จักแบรนด์นพเก้าจากอะไร
จริงๆรู้จักจาก story ค่ะ หน้า feed Facebook ค่ะ เราขายผ่านช่องทางเดียวเลยตอนนั้นคือ
เริ่มแรกเรา Facebook อย่างเดียว
Facebook เลยค่ะ
พอมันขายดีแล้วมันเป็นไงอ่ะ
มันเหมือนติดลมบนนะคะทำมาไม่เคยพอขาย ผลิตไม่เคยพอขายทุกปี
นี่มันต้องขยายอะไรไปเยอะแยะเลยเป็นชาสมุนไพร
ขยาย ใช่ค่ะ ขยายโรงงานขยายสถานที่ผลิต ขยายโรงผลิต จาก1โรงเป็น2โรงเป็นทุกวันนี้5โรง
เหรอไอ้น้องเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
ชาสมุนไพรนพเก้าทานแล้วมันเป็นไงคะ
ดูแลสุขภาพอะค่ะคุณตาค่ะเราก็ดูแลด้วยธรรมชาติให้เขาดูแล
อ๋อ อันนี้มันธรรมชาติจริงๆไงนะเพราะมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในบ้านเราเช่นดอกคำฝอยกระเจี๊ยบมะขามป้อมใบเตยมะตูมหญ้าหวานเป็นของดีๆของบ้านเราทั้งนั้น
ธรรมชาติจริงๆค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่ามันจะค่อยๆขยับโตขึ้นมาดีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
พอจะทำธุรกิจจริงๆเข้าแล้วอะค่ะ มันกลับเป็นไม่ได้อย่างที่เราคิดค่ะทำไมมันถึงไม่ได้ขายดีตอนที่เหมือนเราทำเป็นซองแล้วขายตามบ้านแล้วขายให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ดูปกตินะฮะ
ค่ะพอเราเริ่มผลิตแบบอย่างจริงจังแล้วค่ะ อ้าว ขายไม่ได้ เราก็เลยมีวิธีคิดค่ะ
ทำไง
ถ้าเราขายเป็นตัวสินค้าไม่ได้ เราแข่งตลาดไม่ได้ เราขายตัวเรา ออกมาหน้า Facebook ค่ะ ไลฟ์ไม่เป็นนะคะ ใส่ชุดนอนไลฟ์ ค่ะ
ไลฟ์ด้วย
ด้วยหน้า feed ธรรมดาเลยค่ะหน้า Facebook ธรรมดาตั้งกล้องเลย
หน้าฟีดธรรมดาเลย ซึ่งมีคนตามก็ไม่ได้เยอะมากตอนนั้น
<laughs> ค่ะ คนตามหลักสิบค่ะ
โอ้ยดีอ๋อ
หลักสิบค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ ก็สร้าง story ว่ามีกล่องเยอะๆอยู่ด้านหลัง เราขายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขายด้วยภาพ story เราว่า วันนี้ฉันก็ขาย พรุ่งนี้ฉันก็ขาย มะรืนฉันก็ขาย เธอเปิด feed มาเจอฉัน ฉันขายทุกวัน แล้วก็มีรถคันนึง ก็เอาลังไปไว้บนรถ และฉันก็ยืน แล้วฉันก็ถือกล่อง ฉันก็ขาย แล้วคนก็คิดว่าเราขายดี
ดีขึ้นไหม
เร็วมากค่ะ เราจับ100 ล้านได้ภายใน2 ปีค่ะ
ภายใน2 ปีเห็นไหมด้วยธุรกิจแบรนด์นพเก้า
แบรนด์เดียวเลยค่ะ
พอถึงวันนี้
ใช่ค่ะ
ออกมาหลายตัวเลย
9 ตัวแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างเช่นชาแล้วมีอะไรคะ
มีแชมพู มียาสีฟัน มีก้อนสมุนไพร ตัวล่าสุดเลยค่ะคุณตั๊ก อันนี้ Amazing มาก เป็นน้ำหอม Aroma Therapy
ค่ะ
ตัวนี้เปิดตัววันแรกขายไป 60,000 ขวดค่ะ
อ๋อน้ำหอมอโรมากลิ่นซากุระ
ค่ะ แล้วก็มีโรส
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่อ่ะ
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ เราก็เลือกใช้น้ำหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ค่ะ แล้วก็ใช้สมุนไพรในการเชื่อมหัวน้ำหอม
ค่ะ มาถึงจุดนี้ แบรนด์นพเก้าโอเคแล้ว
ค่ะ
แต่คุณพรก็บอกว่าประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์อยากจะต่อยอดด้วยกันสอนคนอื่นบ้าง
เปิดคอร์สสอนฟรีค่ะสอนมาฟรีปีนี้เข้าปีที่5แล้วค่ะนะคะสอนในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน
ค่ะ เข้าไปดูในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วติดต่อไปทางนั้น
สามารถติดต่อที่เพจก็ได้หรือว่าพิมพ์คำว่าชานพเก้าในช่องทาง
หรือยังไง
Google YouTube หรือช่องทางไหนก็ได้ค่ะตอนนี้เราจะอยู่ในอันดับต้นๆ
ค่ะ เขาเข้าไปดูแล้วเวลาเรียนก็ติดต่อ กับคุณพรได้ที่
ได้ที่ทีมงานนพเก้าทั้งหมดเลยค่ะนะคะสามารถพิมพ์เข้าไปได้ทุกช่องทางค่ะ
ทั้งหมดเลย วันนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีทุนคิดว่าตัวเองทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่เก่งโซเชียลนะคะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะซื้อสินค้าของเราเพียงชิ้นเดียวถ้าคุณไม่ซื้อสินค้าคุณมาเรียนคุณไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณซื้อสินค้าเรา1ชิ้นมาเรียนฟรีค่ะเราสอนให้ฟรีนะคะตอนนี้เราเปิดคอร์สซูม2เราเปิดไปแล้วซูม1ซึ่งประสบความสำเร็จมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะเรียนแล้วก็อยากประสบความสำเร็จอย่างครูพี่พรคุณชนิตาแดงวิชัยคุณพรของเราจากแบรนด์นพเก้าวันนี้ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook YouTube สบายสไตล์มยุรานะคะ